คลิปพ่วงท้ายมอเตอร์ไซค์สองล้อนะครับเพิ่ง ถูกปล่อยไปในซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับก็ เรียบร้อยครับผมล้อเล็กมอเตอร์ไซค์จิ๋วไม่สามารถอยู่กับพ่วงท้ายสองล้อได้นะครับ เนื่องจากรับน้ำหนักบรรทุก ไม่ได้นะครับเกิดการระเบิดทั้งยางนอกและยางในนะครับ เปลี่ยนใจครับผม มาใส่ล้อเวฟเลยแล้วกันนะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับผม ก็มีการเปลี่ยนแปลง เป็นล้อใหญ่ขึ้นนะครับจะได้ดูแข็งแรงแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นนะครับก็จัดการโดยเฮียหมีนะครับ ก็เปลี่ยนล้อเลยครับผม ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันสูงนะครับชอบล้อเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ว่าแบกรับน้ำหนักไม่ได้อันตรายนะครับก็ทำการเปลี่ยนล้อทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนล้อทั้งสองล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนครับเมื่อล้อสูงขึ้นรถก็สูงขึ้นนะครับ ตรงคอม้าที่บรรจุหัวบอลของเราก็ต่ำลงทันทีนะครับ ก็ต้องทำการตัดออกนะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับที่มันงอขึ้นเมื่อก่อนเนื่องจากมันล้อเล็กนะครับก็ต้องตัดออกและเชื่อมใหม่ นะครับแล้วก็ทำให้มันคานตรงขึ้น แล้วก็ต้องเชื่อมเหล็กแผ่นเหล็กเส้น เพื่อสร้างความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ทำการเก็บสีนะครับเพื่อป้องกันสนิมนะครับก็พ่นสีด้วยสีสเปรย์ นะครับจะได้แห้งไวนะครับผม หลังจากนั้นก็มาใส่ก็ดูดีขึ้นครับแต่ว่าปัญหาก็คือก็ยังสูงอยู่นะครับ ก็เลยจะทำการ ปรับตรงที่ยึดกับมอเตอร์ไซค์นะครับตรงแหลกตรงนี้นะครับ ตรงหัวบอลกลมนี้นะครับผม เนื่องจากมันยังสูงอยู่ก็ต้องปรับลงอีกนะครับ นี่หน้าประมาณนี้นะครับก็น่าจะสวยงามดีนะครับก็ต้อง ย้ายหัวบอลกลมที่ติดกับ ทางส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับลงอีกนะครับ เรียบร้อยครับหลังจากที่ ช่วงคอบอลนะครับปรับให้ตรงแล้วก็ช่วงหัวบอลที่ติดกับท้ายมอเตอร์ไซค์ก็เลื่อนลงมาโดยการวัดระดับให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับก็เรียบร้อยครับผมก็ลองขับขี่กันดู อย่าลืมเสียบปลั๊กไฟที่เป็นชุดไฟท้ายของพ่วงด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับก็มาลองทดสอบกันดูครับเพื่อนๆครับ เทสได้ด้วยอาจารย์ก๊อฟนะครับก็ลองดูครับดูดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับหลังจากที่เราได้เชื่อม ตรงเหล็กที่ว่าคิดว่ามันจะอ่อนแอนะครับไม่แข็งแรงก็เพิ่มความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ชุดไฟท้ายก็ออกนะครับอย่าลืมติดธง ท้ายรถพ่วงด้วยนะครับเผื่อรถข้างหลังที่เป็นรถสูงจะได้มอง เห็นรถของเรานะครับ ลำดับต่อไปก็คงจะหาบังโคลนนะครับมาใส่กันดีดนะครับกันน้ำดีดเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับดูทรงแล้วก็แข็งแรงแน่นอนครับไปแล้วครับผม อาจารย์ก๊อฟของเรานะครับ ก็ลองขับขี่ลองทดสอบดูหลายๆรอบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คลิปแรกมีปัญหานะครับ ก็รีบแก้ไขทันทีเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ